ไม่เจ็บเลย
อืม ตึงเปี้ยเลยโอ้โห ไหนดูชิ้นเนื้อ
เยอะนะ ตายละ แล้วไม่ตึงได้ยังไงล่ะ
ไหนไหน หันขอโทษถ่ายหน่อย อันนี้เดินได้ไหมครับ
ค่ะ
มีแรงไหมนะ
คนมีลูกไม่ควรพาลูกมานะ ลูกไม่จำหน้าไม่ได้ว่ะ
วันนี้เราจะมาทำ facelock กันค่ะ
อยากจะมาทำเพราะอะไร
แก่ค่ะ หน้าใหม่จะเป็นแบบไหนเรามาดูกันนะคะ เห็นตีนกานี่มา
ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้าง
อัน อันไหนเดี๋ยวลองเลยอ๋อ
45 แล้วมาหมด45になって ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นตอนนี้เตรียมตัวอยู่นะคะ ก็ตื่นเต้นน้อยลงแล้วก็พี่เขาชวนคุยก็สบายใจค่ะ
สวัสดีค่ะหมอดมยานะคะ เดี๋ยวนี้จะเป็นวิธีการฉีดยานอนหลับนะคะ เราจะหลับเป็น2ช่วงนะคะ ช่วงแรกช่วงฉีดยาชาช่วงนี้หลับค่อนลึกเลยไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยนะคะ นอนสบายๆพอเราเริ่มผ่าตัดกันเนี่ยจะเป็นยานอนหลับพอง่วงนอนให้นอนสบายๆไม่เมื่อยอะไรจะมีตื่นบ้างหลับบ้างแต่ไม่ต้องกังวลไม่มีอะไรเจ็บแล้วนะคะ ประมาณนี้ยาที่ใช้จะค่อนข้างไม่คลื่นไส้แล้วก็ตื่นค่อนข้างเร็วนะจะได้กลับบ้านได้ไม่เวียนหัวนะคะ ประมาณนั้นแต่ดูเรื่องยาให้เราปรับตามคนไข้อยู่แล้วให้คนไข้หลับพอดีพอดี
คุณหมอครับแล้วการดมยาที่นี่มันต่างจากดึงหน้าที่อื่นยังไงครับ
ค่ะ ที่นี่เราใช้ยาที่หมดฤทธิ์ค่อนข้างเร็วค่ะแล้วคนไข้สามารถกลับบ้านได้เลยในวันนี้ก็คือจะค่อนข้างไม่เวียนหัวแล้วก็การคลื่นไส้ก็จะไม่เยอะนะคะประมาณฟื้นตัวไวค่ะ กำมือนิดนึงค่ะกำมือ
ไปที่ญี่ปุ่น
อ๋อโอเค อ๋อนั่นคือ
ครับเคสนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
อ๋อครับผมเคสนี้ก็ เดี๋ยวเราจะทำการ facelock บน เนื่องจากว่าน้องเขามีปัญหาเรื่องของ หนังตาหางตามันเริ่มตกแล้วนะครับ น้องเขาอยากจะให้เราทำให้เขาดูอายุน้อยลง แล้วก็ อยากจะทำให้ดูแล้วไม่ดุ นะฮะเราก็เลยทำ facelock บนให้น้องเขา ครับผม
แล้วจะได้อะไรส่วนไหนกลับมาตีนแค่วงตีนกา
ครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือ เดี๋ยวหางคิ้ว นะครับ ก็จะได้ยกขึ้น ยกบริเวณ หางตาที่ตกหางตายกขึ้น ริ้วรอยบริเวณตีนกาจะลดลง แล้วก็แก้มนะครับร่องแก้มจะตื้นขึ้น แล้วก็แก้มจะใสขึ้น
และเคสนี้ใช้เวลาผ่าตัดกี่ชั่วโมงในการทำครับผมประมาณ
facelock อันนี้ถ้าเป็นล็อกบนอันนี้ผมคิดว่าไม่น่าเกินประมาณชั่วโมงครึ่ง
พอชั่วโมงครึ่งเสร็จปุ๊บก็จะเปลี่ยนไปเลยทันทีเลยเนาะ
ใช่ครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทันที
เปลี่ยนแปลงทันทีนึกถึงเป็นแบบว่า仮面ライダーみたいですねเหมือนแบบว่าอุ๊ยรู้อายุเลยอะไอ้มดแดงแบบว่าแปลงร่าง
โอ้ ไอ้มดแดงก็มา
โอ้อันนี้นี่ดูเป็นคนญี่ปุ่นเหรอเห็นพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นไฟเลย
หนู หนูเรียนญี่ปุ่นค่ะหนูอยู่ญี่ปุ่น
เอาเหรอโอ้มีสุ
ค่ะ
โค่ยมี
แล้วก็สโย่อย ชอบทำ
เหรอโอ
เรียนญี่ปุ่นเนี่ยเรียนอยู่ยาวเลยค่ะ10
้
ปี
เออเก่งเนาะ
ก็เลยเป็นล่ามค่ะแล้วก็จบไอที
อ๋อ อ๋อเคยเป็นล่ามด้วยอืมอืมอืม
ใช่แต่ทางด้าน
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ดิจิตอล คอม นั่นแหละ
โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวแปลงร่างให้สมใจ
เดี๋ยวแปลหมอให้แปลได้เลยค่ะคุณหมอค่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวแปลงร่างให้สมใจเลย
แปลงร่างเลยこれから変身しますเราจะมาเปลี่ยนร่างกัน
อ่าโอเค เดี๋ยวจะเริ่มเคลิ้มๆแล้วก็มึนๆนะคะเดี๋ยวจะให้หลับไปสักครู่หนึ่งนะ
ญี่ปุ่นได้ไหมเนี่ยพูดภาษาอังกฤษ
ได้อยู่ไหม
มองนี่
โอ้
มองกล้องนะคะหนึ่งสอง ยิ้มได้นะคะหนึ่งสอง
อืม
โอ้
น่ารักว่ะ
โอเค
ตึงมากเลย
อะไรเลย คนคิดว่าจริงไหมว่าพี่หน้าเหมือนอายุ20
ว้าวทุกคนคิดว่าจริงไหมครับ
ไม่เจ็บเลย
ตึงเปี้ยเลยโอ้ ไหนดูชิ้นเนื้อ
เยอะนะ
ตายละ
แล้วไม่ตึงได้ยังไงล่ะ
ไหนไหน หันขอถ่ายหน่อย ไหนไหนชิ้นเนื้อขอถ่ายอีกที
อ้าว
ทิ้งไปแล้วเหรอ
จริงแล้ว
<laughs> น่ากลัว
น่ากลัวเลย
อย่าไปดู
หมอ คุณพยาบาลคะคุณหมอเขาเก็บไปตรงไหนคะ เป็นชิ้
เก็บไว้ตรงไรผม
จอนผมค่ะชายผม
นดึงมาจากข้างๆนะคะ
ใช่
เฮ้ยแต่หน้าพี่เด็กเลยอะ
โยโกนี้คือดึงตรงนี้แล้วก็ตัดตรงนี้แล้วก็ออกมาเป็นชิ้นเนื้อเมื่อกี้
ใช่
ดูหน้า หน้าพี่กลับมาเด็กเลยอะ
จริงเหรอ
จริงจริงไม่ได้หลอกเดี๋ยวถ่ายรูปเดี๋ยวลงไปถ่ายรูปข้างล่าง
มันมีชิวะนะมันมีคิตาตีนกามไปเหมือนกันเนาะ
อะไรนะพี่
มันมีตีนกามันไปเหมือนกันเนาะ
คือมันตึงอะ พี่เข้าใจคำว่าตึงปะ
อ๋อ ตึง
เหมือนเนื้อพี่ตึงอะ
อืม
ตรงไหนในร่างกายพี่ตึงสุดถ้าไม่เอาหู ตึงพี่รู้สึกว่าตรงไหนมันตึงนี่มันตึงแบบ
<laughs>
ตึงเลยอะผมรู้จะอธิบายยังไง
อื มมือก็ออกกำลังอย่างนี้ก็ตึง
แต่หน้าพี่นี่ตึงสุดแล้ว
โอ้โห แต่ว่าทุกคนไม่ต้องตกใจนะมันจะดึงเยอะเพราะว่ากำเทปเขาเรียกอะไรกระดาษกาวที่มันดึงอยู่ตรงนี้คือกำเทปมันจะดึงเยอะนะแต่จริงๆมันไม่ได้ดึงขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าถอดกำเทปแล้วมันจะ feel ไง
อ่ะโอ เค
How many days กี่วันเขากว่าจะถอดกำเทป
พรุ่งนี้ก็ถอดแล้วค่ะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มารอดูกัน
อันนี้เดินได้ไหมครับ
ค่ะ
มีแรงไหมนะ
คนมีลูกไม่ควรพาลูกมานะ
เดี๋ยวเข้า
ลูกมันจำหน้าไม่ได้ว่ะ
นับมากินข้าวทุกวันนะปั๊บ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเลี้ยงข้าว
ปวดฉี่
รถไม่มีรถไหนอ่ะ
รถอยู่ชั้นหนึ่งโทรแล้ว
โอ้ยเราไปก็เขาก็มากันมาแปลกเนาะ
มันเป็นการทำหน้าที่อารมณ์โคตรดีเลยเหมือนได้ไวน์ไปสัก2แก้ว
ไม่ได้ฟัง
ยาหมอเขาดีจริงๆนอกจากจะได้สันแล้วเนี่ยได้ คลายเครียด
อ่ะถ่ายรูปกับคุณหมอไว้รูปหนึ่ง
เรามาสอนภาษาญี่ปุ่นหมอดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ถ่ายรูปกับคุณหมอรูปหนึ่งครับ
อาจารย์มีเขี้ยวเห็นแล้วป่ะเหมือนด้านเลย
เหมือน
อ่ะมองกล้องมองกล้องครับหนึ่งสองสามแหมเรียบร้อยครับ
วันนี้ดึงเยอะ
เดี๋ยวต้องรอ
เดี๋ยว
สวยรอให้มันสวย
綺麗になりますเดี๋ยวเราถอดกำเทปจะสวยมาก
เก่งพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งเนาะ
แต่ฝันเป็นภาษาอังกฤษนะเมื่อกี้เมาพูดเลยภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวไปกินไวน์ต่อ
ไป
เป็นไงบ้างคะพี่คะ เป็นไงบ้างคะ
เราเล่าประสบการณ์ในห้องให้ฟังหน่อยครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วก็รู้สึกชิลเหมือนได้ไวน์สักสองแก้ว ก็หายเครียดเลยทำงานเรามาเครียดๆนี่ลืมหมดทุกอย่าง ฉะนั้นเป็น relax ที่ดีนะคะ
เหมือนลอยอยู่ในแบบเอาแบบลอยอวกาศในชิวๆใช่ไหม
ชิลชอบมากนี่เอายากลับบ้านได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไม่ได้
อุ้ยยิ้มสวยขึ้น
อืม
ยิ้มสวยขึ้น
มุมปาก
เอาแล้วแม่
ขึ้นด้วย
แล้วแม่ สั้นหน่อยไหม แพ็กเกจหน้าเด็กทั้งตระกูล
โหหน้าวีเลยอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปตรงนี้ภาพนิ่งหน่อยเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้โหหน้าตึงเปี้ยเลยอ่ะ
จริงๆยิ้มเห็นฟันสวยกว่านะเมื่อกี้
อืม
เนี่ยเห็นฟันสวย
ได้หมดได้หมด
อืม ตอนนี้ไม่หิวนะแต่ว่า มันของกินมาโดนนี้ก็อร่อยดี อืม
เป็นไงบ้างพี่
อาบ่อยอาบ่อย
คือปากนี่อ้าคืออ้าได้ปกติ
อาได้ปกติค่ะ เรื่องกินสบายเลย